บอกว่าอยากให้ลูกทุกคนนะคะ มีในเรื่องของการวางจิตให้เป็นอริยเจ้า อย่างสมมุติว่าเราเนี่ยไม่พิจารณาสักแต่ว่าเหมือนพ่อพระพาหิยะเนี่ยเราจะบรรลุธรรมเร็วไหมสำหรับตัวพี่วันเนี่ยคิดว่าจริงๆรายชื่อถ้าแบบว่าเราเชื่อมต่อได้กับผู้คุมกฎแล้วท่านมาบอกว่าคนนี้เป็นสีทองแล้วทองพี่วันจะมั่นใจว่ายังไงเขากลับได้เพราะการกลับมันไม่ได้ ในความรู้สึกมันไม่ได้ยากเนี่ยเหมือนที่พี่วันบอกว่านะนั่งสมาธิอยู่บางทีกำลังแบบว่าทบทวนธรรมคิดถึงธรรมคิดถึงพ่อเนี่ย มาถึงเนี่ยอยู่ดีๆหูทำไมเปิดได้ ทุกคนจะบอกมโนหรือเปล่านะ มีอะไรที่แบบว่าทุกคนไม่ได้ยินด้วยพี่วันก็จะมาพูดว่าเนี่ยพ่อมาเยี่ยม นะคะ พ่อมาเยี่ยมจริงๆแต่สิ่งที่ท่านมาเนี่ยถ้าท่านมาปุ๊บเนี่ยแล้วท่าน บอกตรงๆว่า ทำงานให้พ่อหน่อยนะเพราะยังไงต้องกลับชาตินี้แล้วพ่อจะให้รางวัล เพื่อที่ลูกอาจจะได้มีกำลังใจนะคะ นี่คือเหตุหนึ่งที่ทำไมพี่วันถึงบอกว่าทุกคนจะมีผู้จับร่างแล้วก็มีปูทางให้สอนธรรมเพราะฉะนั้นตรงนี้อยู่ที่ว่าเราเนี่ยเวลานั่งกรรมฐานที่บ้านเนี่ยอย่างตรงเนี้ยที่พี่วันถึงบอกว่าทำไมนั่งแล้วเนี่ยมีความเป็นทิพย์เกิดขึ้น นะ พี่วันเนี่ยถูก <laughs> ดูดเงินที่สามพร้าวนะตอนนั้นด้วยความที่มันขมุกขมัวอากาศด้วยแล้วพี่วันก็ไม่รู้ว่าพ่อทำลายซิม เนี่ยขึ้นในเครื่องหมดเลยว่ามีการดูดเงินพี่วันมี4แอปนะคะ ดูดทุกแอปเลยเพราะว่าใช้รหัสเดียวกัน แต่พอเข้ามาในบ้านตรงนี้ชัดมาก ลูกไม่มีเวลาแล้วไม่ต้องมาทำอะไรเกี่ยวกับโทรศัพท์ไปเบิกเงินอย่างเดียวเบิกให้ได้ก่อน ไม่เช่นนั้นมันจะมีการวนมาอีกรอบหนึ่งของการดูดเพราะว่าตอนที่เรามีแบตเตอรี่แล้วมันจะดูดได้แต่พอดีตอนนั้นแบตหมดไงฮะนี่แหละทำให้รอดแล้วพอไปถึงธนาคารตรงนี้สิ่งที่ข้างบนตามบอกตลอดคือเขาจะไปดลใจให้เจ้าหน้าที่รับฟังเราแล้วทำให้เราพอดีพี่วันน่ะ ก็เลยเดินไปแล้วก็บอกว่า ถูกดูดเงินหลายครั้งแล้วแต่ไม่ออกเขาจะขอดูโทรศัพท์เลยบอกว่าแบตหมด ขอให้หนูถอนตังค์เถอะไม่งั้นน่ะโดนดูดแน่นอนเพราะว่า มันเป็นกรรมของเราแล้วเขาก็พอเขาเห็นตังค์ว่ามีการดูดเขาดูจาก อย่างธนาคารเขาดูว่ามีออกไป7ครั้งจริงๆเขาเชื่อเขาก็เลยให้พอให้ปุ๊บเราก็ เดินหอบตังค์จากตรงนี้ไป TTB แล้วก็ไปกสิกรแล้วเราก็บอกว่าเราโดนดูดขอให้อย่างนี้จนสุดท้ายทั้งตำรวจทั้งเขาเรียกว่า call center เนาะโดยเฉพาะกสิกรนะมันจะลงท้ายด้วย8หลายตัวมากโทรมาหาพี่วันตลอดว่าขอเบอร์อันนี้ได้ไหม มิจฉาชีพโทรหาพี่วันเนี่ยตั้งแต่วันที่ 31 จนวันที่ 11 จนพี่วันเพิ่งไปบล็อกแบบว่า ด้วยเขาใช้รหัสของต่างประเทศโทรมาที่เบอร์ยาวๆนะเราก็เลยทางตำรวจก็เลยให้เราบล็อกโดยใช้ที่ว่าดอกจัน138แล้วก็ดอกจันแล้วก็1แล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกตัวเนี้ยคือเราต้องทำเพราะอะไรเพราะต่อไปอ่ะถ้ามันรู้ว่ามันเสียเปรียบเราแล้วตรงที่ว่าใช้เบอร์โทรศัพท์ไทยเนี่ยโทรเข้ามาตัวนี้มันเช็คได้ตำรวจเช็คแล้วรู้ว่าใครเป็นคนเปิด แล้วพอดีของพี่วันเนี่ยโอนไปแล้วมีแบบ หมายเลขธนาคารเป็นผู้ รับโอนแต่พอดีว่าถูกระงับ นะซึ่งตัวนี้พี่วันคิดว่ามันเป็นเรื่องน้ำตาลตัวเดียวไหมอาจจะมีเรื่องอื่นด้วยหรือเปล่าแต่มันก็ทำให้พี่วันเนี่ยรู้ว่าสิ่งที่เป็นวิบากกรรมพอเราจะกลับนิพพานชาตินี้ความดีก็จะมาทั้งหมดความที่ไม่ดีก็จะมาให้เรียนรู้แต่การเรียนรู้ท่านมองความดีที่เราเนี่ยเหมือนอย่างพี่วันเนี่ยสิ่งที่เป็นความดีที่พ่อเนี่ยบอกว่าเป็นความดีเลยคือได้กล่าวธรรมเพื่อพระนิพพานว่ามีอยู่จริงแล้วบอกคนอื่นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องโกหกเนี่ยเป็นอะไรที่พี่วันต้องมาสวนกระแสสังคมปัจจุบันเข้าใจไหมคะเพราะปัจจุบันนี้ แม้แต่พระบางท่านท่านถึงแล้วนะแต่ท่านก็ยังไม่กล้าที่จะมาพูดด้วยวินัยแต่ฆราวาสตัวเนี้ยไม่มีวินัยในเรื่องของการจับผิดเพราะว่าต้องหาอาหารทานเองถูกไหม ตรงเนี้ยพี่วันถึงบอกว่าณวันหนึ่งตัวพี่วันเองเนี่ยอยากจะบอกให้น้องๆฆราวาสทุกท่านเนี่ยให้เข้าใจว่าเวลาเราตั้งมั่นในอะไรก็ตามเกี่ยวกับพระนิพพานเราจะต้องมีหลักของเรานะคะอย่างมีหลายคนเนี่ยเหมือนที่พี่วันรู้มา พอมันถึงจุดหนึ่งของการที่ทำนานๆย้ำๆซ้ำๆเกี่ยวกับบทสวดอะ วันหนึ่งเนี่ยมันสวดได้จนแบบไม่รู้จะสวดยังไงแล้วจะไปต่อยังไงเข้าใจไหมคะก็จะเริ่มมีอาการเหมือนกับว่า ใครสวดอะไรมารู้หมดแหละ แต่จิตมันไม่ไปตามบทสวด นะ จิตเขากระโดดไปอีกระยะหนึ่งละคือไปขั้นหนึ่งละเขาจะไปขั้นวิปัสสนาแล้วก็ภาวนาเนี่ยมันเป็นอาการของการที่เขาเรียกว่าโตขึ้นของจิตวิญญาณนะคะแต่ถามว่าสวดได้ไหมสวดได้ นะ แต่ถ้าตั้งใจจะทำอะไรคนที่มีความมุ่งมั่นแล้วมีคะแนนบุญที่สูงตัวเนี้ยส่วนใหญ่ถ้าถูกจับร่างแล้วจะมีตัวช่วยที่เรามองไม่เห็น ไม่สามารถอธิษฐานว่า น้องอ๋อยขา พี่วันกำลังนึกถึงคุณแม่ประชาบดี น้องอ๋อยรู้ไหมว่าพี่วันสัมผัสแบบไหนได้ แค่ระลึกถึงชื่อ สิ่งที่เหนือโลก สิ่งที่ไม่ได้ภายใต้กฎแห่งกรรมต่างๆ จะสามารถล่วงมาได้ลูกรัก จงปฏิบัติเถิด เพราะทางเดินเข้าสู่อรหัตผลนั้น สามารถทำได้ทุกคนอย่าท้อ และการที่ไม่มีราตรีที่ยาวนานไม่มีใครพยากรณ์ไว้ จงใช้สิ่งที่เรียกว่าตั้งใจสูงสุดเป็นชาติสุดท้าย แล้วจะชนะทุกอย่างเจริญลูกรัก ตรงนี้ทุกคนเขาเรียกว่าเป็นญาณสมบัติตัวหนึ่ง ซึ่งเกิดจากการที่เราเนี่ยเคยยกยอท่านหรือว่าระลึกนึกถึงพ่อพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็จะมาในนิมิตหรือมาในการที่เรียกว่าให้ทำ ตรงเนี้ยพี่วันจึงบอกว่าให้อธิษฐานจิตทุกครั้ง เวลาที่เราอยากจะเจอใคร เดี๋ยววันหนึ่งพอเราแค่ระลึกปุ๊บ มิติจะเชื่อมให้เลย เข้าใจนะคะ ตัวนี้ไม่เป็นการโกหก เพราะหนูไม่รู้จะโกหกเพื่ออะไร เข้าใจไหมคะ เพราะปกติก็สิ่งที่น้องอ่ะมีพลังจิต พลังจิตตัวเนี้ยจะต้องเกิดจากอะไร อันดับแรกนะคะ ศีล ถ้าเราบอกว่าเราจะรักษาศีลห้า ศีลห้าเราต้องโอเค ถ้าผิดต้องขอโทษนะคะ นี่คือสิ่งที่พี่วันเนี่ยนะ 7 เดือนนั้นเนี่ยที่นั่งสมาธิคือนั่งขอโทษ เพราะมันผิดตลอดนะคะ จะไปเสร็จบอกว่าจะไม่โกรธลูก จะไม่ดุลูก นู่นนี่นั่น แล้วบางทีลูกเขาอะเล่นเกมดึก เข้าใจไหมคะ แล้วเรากลัวเขาตื่นไปนอนไม่ได้ เราก็จะมีบ้าง วันนี้น่ะ นะ แกว่งเลยอารมณ์ ประมาณเนี้ย แล้วเราก็จะไปขอข้างบนว่า จับอารมณ์หนูให้มันเป็นอารมณ์ที่แบบว่าพูดแล้วให้เขาอะฟังไม่งั้นลูกจะต่อต้าน เพราะเขาติดเล่นแล้วเราไปบอกว่า นอนนอนนอน ปิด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 นะ นะ วันไหนเขาเล่นเกมแพ้ สุดท้ายเขาบอก เน็ตที่บ้านน่ะกากมาม่า พี่วันก็จะบอก โอ้ย บ้านอื่นยังไม่มี บ้านเรากาก ที่ไหนจะมีเน็ตดีเท่านี้ มาม่าเชื่อมต่อมิติลับได้ลูกมาบอกเน็ตกากไม่ได้ลูก นะ มันกากจริงๆ นะ เพราะเราใช้แบบ 299 บ้านเพื่อนเขาใช้เกือบ 1,000 เขาเลยเล่นตามเพื่อนไม่ได้ เขาเล่นเป็นกลุ่มนะคะ นี่แหละ เหตุหนึ่งทำให้เราอยู่บนโลก เราต้องเข้าใจโลกด้วยนะคะ <laughs> ว่าสำหรับเราเน็ตดีของเราคือเราเชื่อมจิตได้ดีถูกไหม แต่ลูกเนี่ยเล่นเกมไม่ชนะเขาเลยเรียกว่าเน็ตที่บ้านกากนะคะ ส่วนใจของเราก็เลยคิดในใจว่าเราต้องมีพลังจิตลูก ถ้าอยากให้เน็ตมาดีๆ หนูต้องสวดมนต์นั่ง มีวันหนึ่งเขานั่ง แล้วปรากฏว่าเน็ตที่บ้านเพื่อนหลุด แล้วเขาเล่นได้เขาเป็นพระเอกอยู่คนเดียว เข้าใจไหม โอ้วันนี้เน็ตดีมากเลย เราเลยรู้ว่าอารมณ์ของมนุษย์ อะไรที่เขาสมหวังนั่นดีหมด แต่สิ่งที่จะต้องเข้าหาเบื้องบน เราผิดหวัง เราไม่สมหวัง เราจึงจะเข้าไปขอพรกับท่านแล้วขอให้ท่านเนี่ยปล่อยคลื่นบางคลื่น ซึ่งท่านอนุญาตอย่างของพี่วันเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าพี่วันนะท่านจะพูดบอกว่าพ่อจะให้เชื่อมต่อ กับพ่อได้ เพราะฉะนั้นถามว่าได้เน็ตฟรีตลอดชีวิตดีใจไหมคะ ดีน้องนุ่นก็อยากได้ใช่ไหม <laughs> แม่วิไลลักษณ์นี่ชอบเน็ตตลอดชีวิตค่ะ เพราะว่าแม่ขอพรเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พี่วันถึงบอกว่าพยายามทำบ้าน ให้เป็นสิ่งที่เป็นทิพย์เหมือนที่พี่วันเคยบอกอาจารย์บุตรตั้งแต่อาจารย์บุตรตอนนั้นนะคะ ยังไม่สอบ เขาเรียกว่าสอบหลังพี่วันเนาะ แล้วพี่วันก็เล่าเรื่องหมาหอนนะคะ เนื่องจากจริงๆเขารับไม่เกิน 35 ปี พี่วัน 53 ไปก็ยังเอาของพี่วัน 200 นะ แล้วประกาศขึ้นแบบ ใน Google นะคะว่าเราเป็นหมายเลขสมาชิกนี้นี่สอบเข้าข้าราชการ ลูกก็ <laughs> ขำ พูดกับเพื่อนตอนเล่น เขาเรียกว่าตอนเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะว่า แม่กูอ่ะ <laughs> พูดกับเพื่อนอย่างนี้ขอโทษนะ ไม่รู้อารมณ์อีท่าไหน 53 ปีแล้ว ไปสมัครสอบแข่งกับข้าราชการจบใหม่ ดีนะ แม่ใช้คนลำนามสกุล <laughs> คือสรุปแล้วกูเตรียมอายว่าอย่างนั้นเถอะนะ แต่สุดท้ายนะ กลับมาจาก แอนแอนแอนมาสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ 200 บาท เพื่อกันลูกดูถูกว่าแก่รุ่นนี้แล้วเนี่ย ไม่ใช่เรียนตำราเดียวกันในปัจจุบัน พี่วันไม่ได้เรียนตำราเดียวกับรุ่นปัจจุบันจริงๆ แต่สิ่งที่ตกใจมากเพราะว่าหนึ่งการเตรียมตัวของเราไม่ดีพอไปนั่งในห้องสอบนะ อันนี้พี่วันจะเล่าบอกน้องใกล้ชิดทั้งหมดนี้รู้หมดนะ เนื่องจากว่า อย่าว่าแต่รู้คำตอบเลยนะคะ คำถามที่ถามมาไม่เคยได้เรียน สิ่งที่ทำได้ ถ้า ท่านมหาราชมีอยู่จริง และท่านทรงดูแล ในชั้นของมนุษย์มากที่สุด ขอให้ลูกได้ยินคำตอบด้วยเถิดอยู่ดีๆหมาที่ไหนมันไปหอนจน1 ชั่วโมงนะคะถ้าหอนข้อนี้เรายังอยู่เหมือนเขาบอกว่า กระทรวงไหน ได้ทำในเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนเนี้ย ของคนอื่นที่เรียนมาอาจจะง่าย แต่ตอนนี้เราก็คิดในใจเอ๊ะมันมีหลายกระทรวงกระทรวงไหนมันเปลี่ยนไปกี่กระทรวงเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ อยู่ดีๆหมาหอน แค่นี้แต่ถ้าอ้อ อ้อขอไข่นะ <laughs> พี่วันก็จะมาบอกน้องๆว่า อยู่ดีๆนะคะวันนั้นเป็นวันที่ ถ้าถามเนี่ยหลวงปู่ลีท่านมรณะ แล้วท่านมาเตือนพี่วันนะเนี่ยน้องเอิงนี่แหละเขาจะเป็นคนที่หนึ่งพระอรหันต์ที่ไหนเสียเขาจะรู้เร็วแล้วเขาจะต้องไปไหว้นะเขาก็เลยมาเสร็จ เราก็มาอ่านหลังออกจากห้องสอบอ้าวเหรอท่านเสียก็เลยส่งบุญให้ตรง เขาเรียกอยู่บนรถเลยจากนั้นแล้วท่านพูดคำคำหนึ่ง อย่าไปเป็นเลยข้าราชการ คนที่เป็นข้าราชการแล้วสุดท้ายอาจจะต้องมาวิ่งหาธรรมทีหลังเมื่อลูกมีธรรมในใจแล้วนิพพานธรรมไม่ใช่ว่าใครจะเข้าใจง่ายๆให้ลูกกลับมาสอนธรรมเถอะลูกนะ พี่วันได้เล่าบอกน้องคนอื่นหมดจนสุดท้ายประกาศผลออกมานะคะได้ ตอนนี้ได้แล้วจะไปยังไงอะพอเข้าสัมภาษณ์ปุ๊บโทษนะคะอาจจะมีการผิดพลาดตอน <laughs> ที่ไม่ตรวจอายุโอ้โหแล้วเข้าไปสัมภาษณ์นะเราไปตรงนั้นเหมือนรุ่นลูกเราหมดเลยแล้วทำไมเราแบบว่าแก่ที่สุดนะคะแล้ว คนที่เป็น เจ้าหน้าที่ทั้งหมดก็เลยแอบอมยิ้มแล้วก็บอกว่าเล็ดลอดออกมาได้เนาะ <laughs> คือรุ่นที่เขาจะปลดเกษียณแล้วแต่เพิ่งมาสมัครอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะตอนนั้นเป็นนักทรัพยากรบุคคลนะคะก็เลยคิดอีกทีนึงว่าอ้าวไม่ได้ก็ไม่เป็นไร สิ่งที่หลวงตามหาบัวแล้วก็หลวงปู่เหรียญเนี่ยมาเขาเรียกมาปลอบใจนะ บอกแล้ว อยากพิสูจน์ว่าคนที่อายุมากแล้วแต่บรรลุธรรมเนี่ย มีตัวช่วยเยอะแต่ในตัวช่วยนั้นไม่ใช่ว่าจะทำได้ดั่งใจคือเหมือนไม่ประมาณอายุประมาณนี้นะคะเราก็เลยต้องบอกว่าณวันหนึ่ง มีตัวช่วยจริงๆนะเพราะฉะนั้นเวลาที่พี่วันถึงบอกว่าน้องจะไปตรงไหนจิตน้องเนี่ยเป็นนายกายเป็นเบาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำแล้วทำให้ทุก ที่เราจะไปดูแลเราก็คือส่งบุญไปก่อนนะคะวันนี้พี่วันก็แค่อยากจะมาบอกว่าใครที่ชอบนั่งสมาธิใครที่ชอบสวดมนต์ใครที่อธิษฐานจิตเก่งๆแล้วอธิษฐานถูกนะ พี่วันถึงบอกว่าน้องจะรู้ว่า นะ พ่อพระพาหิยะไม่ได้ปรารถนานิพพานชาติเดียวคุณแม่ พระนางมหาประชาบดีก็ไม่ได้ปรารถนานิพพานชาติเดียวพวกเราก็ไม่ได้ปรารถนานิพพานชาติเดียวไม่เช่นนั้นจะไม่มาเจอกันแล้วการจัดสรรตรงนี้ถ้าเจาะโดยสายเลือดอย่างของพี่วันเนี่ยกรุ๊ป B เลย น้องอาจจะเป็นกรุ๊ปอื่นซึ่งนั่นแสดงว่าบนโลกใบนี้เราไม่ได้เกิดมาจากครรภ์เดียวกันหรือพ่อแม่เดียวกัน แต่ในโลกของเขาเรียกว่า โลกของสกุลโลกุตตรธรรม เมื่อไหร่ถ้าคนคนหนึ่งมีธรรมที่ผุดในใจ แล้วญาณตัวนี้ยังเข้าถึงญาณที่เหนือโลกไม่ได้ ท่านก็จะต้องทำให้มีคนหนึ่ง ซึ่งสามารถที่จะถามญาณซึ่งกันและกันได้ ซึ่งตรงนี้จริงแท้แล้ว ถ้าน้องสามารถที่จะเหมือนทำงานนะ อย่างของพี่วันเนี่ยที่ท่านให้อะไรมาใช้เร็วเกิดจากการที่เราเคยเปิดบ้านปฏิบัติธรรม แล้วก็ปฏิบัติต่อเนื่องนะคะ ตรงนี้อยากจะให้น้องรับรู้ว่าต่อไปถ้าน้องจะสอนธรรมหรืออะไรก็ตาม พี่วันขอกระชิวแห้งนิดนึงค่ะ รู้สึก ก็อยากจะบอกว่าน้องจะต้องตั้งมั่นทุกครั้งที่น้องเนี่ย อย่างสมมติสอนธรรมวันนี้สวดมนต์วันนี้ให้น้องอธิษฐานบุญที่เกิดขึ้นฉับพลันทันใดนั้นเลย ให้น้องมีการบรรลุธรรมฉับพลันทันใด แล้วก็ขอให้น้องสามารถที่จะมีสิ่งที่เรียกว่าผู้สนับสนุนนะ ผู้สนับสนุนที่พี่วันรับรู้ได้ แล้วก็บางครั้งเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกคนอื่นได้ คือนอกมิตินะคะ เพราะฉะนั้นเวลาอยู่นอกมิติเนี่ย น้องพิสูจน์ได้เลย ถ้าเวลาน้องเข้าไปวัดไหน แล้ววัดนั้นมีคนเป็นร้อยเป็นพันคนก็ตาม แต่วันหนึ่งอ่ะ หนูอธิษฐานตัวหนึ่งว่า เนี่ยด้วยอานิสงส์ผลบุญที่หนูทำมา หนูมาตรงนี้หนูต้องการให้นิพพานเนี่ยรองรับการกระทำของหนู ให้หนูรับรู้อะไรก็ได้สักอย่างในตรงนั้นนะ ในขณะที่คนคุยกันจ๊อกแจ๊กจอแจตรงนี้ทั้งหมดน่ะ หนูเหมือนถูกครอบด้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่มันเป็นเรื่องของการที่มีสัมผัสทิพย์เฉพาะหนู เข้าใจไหมคะ บางคนเนี่ยไม่ต้องนั่งสมาธิแต่ปิติเกิดตรงนั้นเลย ขนลุกขึ้นมาสู้เลย เข้าใจไหม หนูจะรู้เพราะอะไร เพราะหนูอธิษฐาน คนอื่นก็เจาะแจ๊ะไปหมด แต่สัญญาณของหนูมันจะครอบตรงนี้เลย เหมือนจะเชื่อมแค่ตรงนี้เอง พี่วันจะชอบพิสูจน์ เมื่อก่อนพี่วันจะไปไหนแล้วไปเดี่ยวไงฮะ พอไปเดี่ยวปุ๊บ พี่วันก็จะดูว่าส่งบุญไปเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวนี้รับได้ไหมคะ ถ้ารับได้เนี่ย ส่งพลังมางานมาบอกหนูด้วย เย็นวูบมาเลยนะ เนี่ยคืออาการที่เขาเรียกว่าให้เกิดปิติแล้วก็อิ่มใจ แล้วเราจะรู้ว่าเนี่ยเราอธิษฐาน เข้าใจไหมคะ มันเลยรู้ได้เฉพาะตน เป็นปัจจัตตังเวตัวเนี้ย เป็นสิ่งที่พี่วันอยากจะมาบอกว่าทุกคนสามารถที่จะสร้างบุญบารมีโดยที่บางทีเราอาจจะไม่ได้มีเงินมากมายนะ อย่างของพี่วันเนี่ยพ่อก็บอกว่านะ ปลีกวิเวกได้ สุดท้ายไม่ต้องปลีก เพราะว่าทุกคนหายไปจากชีวิตแล้วไงนะ มันก็เลยกลายเป็นอะไรที่น้องนุ่นถึงส่งเขาเรียกว่าข้อความหนึ่งมาว่าเมื่อถึงวันหนึ่งนะคะ สามีก็ไม่อยู่แล้วนะ ลูกก็ไม่อยู่แล้ว สิ่งที่ทำได้คือคุยกับแก๊ง call center นะฮะ นี่แหละทำให้ถูกดูดเงิน <laughs> นะเรื่องราวตรงนี้ไม่อยากจะแบบว่าเป็นเรื่องที่เรามาพูดในลักษณะว่าจริงแท้เราแค่ไม่รู้ว่าเราจะต้องกลับนิพพานแล้วจะต้องได้ธรรมธาตุดั้งเดิมคือปริญญาตัวหนึ่งที่มันแนบ อยู่กับเนื้อตัวชีวิตตัวเนี้ยนะ จะมีพระบางท่านที่ท่านไม่เก่งในเรื่องธรรมหรือไม่ได้อ่านพระไตรปิฎก ท่านเลยบอกว่าจะมาบอกว่าจิตมันดับได้ยังไงมันรู้หมดแหละแต่ตัวที่รู้นั้นคือธรรมธาตุดั้งเดิมคือตัวที่ใหญ่กว่าจิตเข้าใจไหมคะ สิ่งเหล่านี้เพียงแค่ตำราบางอย่างเนี่ย ไม่ได้จูนกับคนที่บรรลุธรรมแล้วมีอภิญญาญาณนะคะแล้วก็การมีอภิญญาญาณต้องบอกไว้เลยนะคะเป็นญาณอย่างรู้ที่เกินมนุษย์และสามารถที่จะเอามาใช้เวลาคับขันได้ นะเหมือนอย่างที่พวกเราไปโดนที่ ท่านอาจารย์พาไปสัมผัสแล้วเปิดมิติตรงนั้นเปิดได้จริงนะแต่อยู่ที่ว่าเราไม่รู้มาก่อนว่าตรงนี้ทำได้ อาจารย์แค่อยากจะทดสอบญาณ ว่ามีญาณจริงไหมรู้สึกได้ไหมเพราะตรงนั้นน่าจะเป็นอะไรที่พระรู้สึกกันเยอะเข้าใจไหมฮะนี่แหละคือสิ่งที่พี่วันจะบอกแล้วก็วันนี้พี่วันก็ขอเชิญทุกพระบารมีทุกพระบาททุกพระองค์นะคะเราลูกๆจะเริ่ม ปฏิบัติบูชานะคะวันนี้ก็ขออนุญาตยังไม่ถึง 2 ทุ่มน้องเขาเข้ามาหมดหรือยังเอ่ย
ทุ่ม 50มากันเยอะแล้วค่ะพี่วัน
ถ้ามากันเยอะเราสวดมนต์รอไปก่อนไหม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าสวดมนต์จบบางทีตามที่พี่วันไว้อาจจะมีคนเข้ามา 2 ทุ่มครึ่งเพราะเขา
ค่ะจะมีเฮียตีกับน้องสาว
ว่าเขาอยากจะมาแค่นั่งสมาธินะ เข้าห้องน้ำอะไรได้ตามปกตินะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ห้องน้ำถ้าแบบไม่เอาใหญ่มากก็เนี่ยค่ะด้านหลังคุณแม่แต่ถ้าเอาแบบกว้างๆสบายๆทำอะไรไม่มีใครรู้ <laughs> ไปข้างหลังเลยนะคะนะออกทางนี้จะเป็นแบบสีหญ้าๆที่น้องนุ่นเข้ามาปูผมให้นั่นแหละค่ะนะ แล้วถ้าเกิดแบบว่าไม่กลัวอะไรก็ห้องคุณยายคุณยายใจดีนะไม่เคยมาเลย นะ ก็สามารถที่จะนั่งได้แล้วก็ เวลาสวดมนต์เสร็จถ้าอยากได้กรรมฐานเร็วแล้วไม่แบบกดทับข้อเข่าตัวเองเนี่ย นะคะ ขึ้นข้างบนได้เลยนะคะวันนี้ก็จะเริ่มสวดมนต์มีใครนำสวดไหมคะ ปฏิบัติบูชา เล่มใหม่นี้ ไม่เคยใช้ใช่ไหม วันนี้เห็นว่า อาจารย์บุตรจะเชิญหลวงพ่อคงด้วยนะ
อาจารย์บุตรจะทำทุกอย่าง
เชิญได้ค่ะ แต่ว่าจะมาไม่มาเป็นเรื่องของหลวงปู่
อาจารย์บุตรตอบแล้วนะคะ เชิญนะบุตรเชิญได้ค่ะ แต่ปู่จะมาไม่มาเป็นเรื่องของปู่
ให้ปู
อย่าท้า หลวงพ่อพงษ์อย่าท้า
ให้ปู ให้ปูเป็นคนให้ปูลงตัดสินใจเอง
ปู่มาอยู่แล้ว
โบบังคับปูนะ
แต่งหน้ารอปู่เลย
เราเปิ ดตั้งแต่หน้าอะไรคะเนี่ย
อ่า โอวาทพ่อค่ะ
เอาตั้งแต่โอวาทเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอวาทนี้แหละจะผิดเยอะเนื่องจาก <laughs>